พระพุทธรูปพระประธานอยู่ในศาลา ในศาลาวันนี้ ตกแต่ง พุ่มดอกไม้ด้วย สวยงามครับ แต่งไว้สวยงาม พานพุ่มแต่ละ ช่อสวยงามทีเดียวครับ เดี๋ยวไปดู การยกช่อฟ้ากันครับได้ได้เลิกแล้วครับ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ได้เวลาจะได้เลิกยกครับ เตรียมการ พิธี
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ประมาณนี้ครับ เริ่มพิธีแล้วครับ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
อนุโมทนา สาธุไปด้วยกันครับเพื่อนๆบุญกุศลนี้จะได้หนุนส่งครอบครัวและชีวิต
ตติยัม
ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ด้วยฝากไปกับช่อฟ้านี่ครับช่อฟ้าบริกา ที่การนี้สำคัญนะครับถ้าใครได้ร่วม ก็จะมีบุญวาสนา มีบ้านมีช่องก็จะอยู่ร่มเย็นครับสาธุสาธุสาธุไปด้วยกันครับเพื่อน
นาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมา
ปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา
จงตั้งจิตตั้งใจน้อมไปด้วยกันครับ บุญกุศลนี้จะได้ ไปสู่ญาติหรือผู้ที่ล่วงลับดับสูญ หรือญาติโกโหติกาหรือเจ้ากรรมนายเวร จะได้เป็นอานิสงส์ไปด้วยกันกับเรา เราก็จะได้บุญหนุนส่งให้ชีวิตครอบครัว อยู่เย็นเป็นสุขร่มรื่นเงินทองหลั่งไหลเทมา สาธุไปด้วยกันสาธุสาธุสาธุครับ
สีเลนะนิพพุติงยันติ
ธุ สาธุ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 
ญาติโยมผู้มีศรัทธาทั้งหลาย
ที่ร่วมบุญร่วมกุศล
อันนี้ก็เป็นพิธียกฉัน
ครับผม
ไอ้ยไม่ใช่ยกฉันยกช่อฟ้า
ยกช่อฟ้าครับ
นะฮะศาลาการประเรียน
อนุโมทนา อนุโมทนาไปด้วยกันครับสาธุสาธุ
สร้างพระใหม่
ท่านครับนี่ญาติโยมที่มาร่วมบุญร่วมกุศล
ช่อฟ้าในวันนี้
ช่อฟ้า
พร้อมทั้งพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุทธิสาธร รองเจ้าจังหวัดกาญจนบุรี
อากาศค่อนข้างร้อนแต่ก็ดีนะครับ เป็นความร่มรื่นในใจดี ถึงอากาศจะร้อนแต่ใจพวกเราก็ยังเป็นความชุ่มชื่น
ที่สองครับ ได้เมตตาเป็นประธานในการชนบทการฐานพระ
เต็มเลยครับเต็ม
พระเดชคุณหลวงพ่อ
เต็มเต็นท์ครับนี่ส่วนหนึ่งครับ
ผู้ช่วยเจ้าวาดวัด
สาธุสาธุไปด้วยกันครับ
มาเป็นประธาน ลำดับที่สามในการยกช่อฟ้า
ยาวครับไปอีก
วันนี้
ไปอีกเยอะเลยครับ
ขอเชิญญาติโยม
นู่นครับ
ได้กลับมาสู่
เคขอขอรอดหน่อยขอขอรอดหน่อย ขอบคุณครับ ส่วนนั้นครับ
ญาติโยมที่แล้วก็
ถึงแดดจะร้อนแต่ใจเราไม่ร้อนตามแดดครับเพื่อนๆอนุโมทนาบุญไปด้วยกันครับ
ก็โยมไม่เข้า
เยอะครับเยอะ
อาตมาขอร้องว่า อย่าไปยืนบังหน้าประธานฝั่งเจ้าบ้านเขาอย่ายืนไปบังหน้านะโยมนะอย่ายืนบังหน้าให้อยู่ด้านข้างได้ ตอนนี้ร้องเพลงกันแล้วเดี๋ยว จะได้นี้ ร้องเพลงแล้วเดี๋ยว เจ้าหน้าที่
จนจะได้เวลาครับ เวลาจนจะได้แล้วครับ สาธุสาธุครับ
พระเดชคุณหลวงพ่อ
ให้เวลา ครับ
โยมอย่าบังหน้า อันนี้ขอร้องโยมอาตมาขอร้องนะไปหาเจ้าว่าขอโยมกลับเข้าไปในที่รถที่อันนี้ไม่ได้นะโยมนะบังประธานบังเจ้าว่านะขอให้ทุกคนถอยมาถอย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  ตอนนี้ตรงนี้
ไปดูที่ช่อฟ้ากันนะครับ ว่า
ถอยกลับไปนั่งที่ถอยกลับไปนั่งที่
ใกล้เวลาจะได้ยกแล้วครับ
ที่เลยถ้าบังประธานที่ใช้ไม่ได้เลยนะ ไม่มีใครเข้าไปบังประธานหรอกประธานต้องอยู่ข้างหน้า กลับมานั่งที่แล้วกลับไปถึงทีก็พนมมือขึ้นขอทุกคนพนมมือขึ้นอนุโมทนาให้ได้เลยนะจะมาขอโทษเลยนะที่จริงจัดไปถึง
ญาติโยม
จะไปบังหน้าประธาน
ทางสายบุญของเรา
ระเบียบระเบียบ
ที่มาร่วมในเต็นท์ประรำพิธีครับ
ตอนนี้ยังโยมยืนนั่งอยู่ด้านหน้านะแต่ต้องขออะไรมากพอหน้าไปตรงนั้นพิธีค่อยมาหน้านะ ขอเป็นนักพิธี มองมาที่สวยงามมาก สวยงามมากตอนนี้เขาเตรียมไว้แล้ว
ไปดูช่อฟ้ากันครับช่อฟ้าที่จะยกขึ้นไปสู่ศาลาครับ
นิมนต์ พระอาจารย์มหา ได้นำเชิญเลยนะครับ
มาแล้วครับยกแล้วครับ สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุ คอยตามมาเรื่อยครับ จะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว ทำบุญยกช่อฟ้าครั้งนี้ ได้บุญได้กุศลครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข สาธุการไปด้วยกันครับสาธุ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 บุญอานิสงส์นี้ ไปสู่เจ้ากรรมนายเวรคุณบิดามารดาผู้ที่ล่วงลับดับสูญ ขอให้มีแต่ความสุขความเจุริญถ้ามีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุสาธ
สาธ สา ญาติบุญทุกคุน
สาธุ
สาธุเสร็จร่วมกันครับ ได้บุญร่วมกันได้กุศลร่วมกัน คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe นะครับ ญาติบุญมาหลายท่านทีเดียวครับ
คนสองอาญาติโยมอย่าขยับมาที่ด้านนี้กันนะโยมนะเดี๋ยวยกช่อฟ้าช่อที่สองทางด้านทิศตะวันออกนะ เมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วยกช่อฟ้าจุดหนึ่งทางด้านทิศตะวันตกใกล้ๆกับองค์พระธาตุเจดีย์นะ เดี๋ยวลำดับที่สองจะยกช่อฟ้าทางนี้กันก่อน
แดดค่อนข้างร้อนแต่ใจไม่ร้อนตามแดดครับ นมัสการหลวงพ่อทุกองค์ครับสาธุสาธุ ช่อนี้เป็นช่อที่สองครับเพื่อนๆจัดไว้เพื่อเตรียมการยกช่อที่สอง ช่อแรกเสร็จไปสมบูรณ์แบบครับ เสร็จไปสมบูรณ์แบบด้วยดี ผ่านพ้น ไปด้วยดีครับ นี่ก็จะเตรียมเลยนะครับ
อ่า เจ้าหน้าที่เตรียมยกเต็นท์แล้วครับ ช่วงนี้เตรียมเคลื่อนย้ายช่อฟ้าครับยกช่อที่สอง เพื่อจะไป อ่าอีกช่องหนึ่งครับเพราะช่องนี้อาจจะ
คุณสำรวย
ติดกับสายไฟ สาธุไปด้วยกันครับ
คุณสำรวยเล่าเรื่องอานิสงส์ยกช่อฟ้าให้ฟังให้ญาติโยมได้ฟังกัน โดยย่อพอได้ใจความสักหน่อยนะ ได้ทำหน้าที่ตรงนี้หน่อย
ประมาณนี้ครับ รถที่ยกครับ หมายเลขทะเบียนนี่นะครับ แปดสองขีด ห้าหนึ่งหนึ่งเก้ากาญจนบุรีครับ หมายเลขทะเบียนรถเครนครับ ไม่แน่งวดนี้ผู้ที่โชคดีอาจจะ หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งเก้านะ หนึ่งหนึ่งเก้านะ หนึ่งหนึ่งเก้า เริ่มติดตั้งเครนครับ ประมาณนี้ครับ ไปสมัสการ หลวงพ่อครับสาธุสาธุสาธุ ยัง มาสวัสดี โฆษกเราใจดีครับเสียงเพราะ โฆษกบ้านเราใจดีเสียงเพราะครับ เครื่อง ก็จะได้เวลานะครับเพื่อนๆ
หลวงพ่อก็ขอขอบคุณขอบใจที่โยม
จะได้เวลาแล้วครับแดดร้อน
โอ้กรรมการที่นี่น่ารักเลย
ถึงแดดร้อนแต่ใจไม่ร้อนครับ
พูดในเรื่องงานวัดศิษยาสานุศิษย์หลวงพ่อพระอาจารย์โดรีนี่ตัวจะเป็นเกลียวหัวจะเป็นน็อต
ญาติโยมนั้นเยอะทีเดียวครับ
พูดถึงงานวัดที่หัวระรวมดี
เยอะมาก เยอะมากๆ
ส่วนใหญ่แล้วพุทธกับติดติดกับทานพี่น้องชาวบ้านชาววัดหนองยะ
มันจะย้อนแสงหน่อยนะครับเพราะแดดร้อนมากๆ
ก็ทานก็บริจาคศีลก็รักษาภาวนาก็เจริญ โอ้ญาติโยมแถวย่านบ้านนี้ดีเกินจะหมดบุญ
อนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวถึงวันพระก็ชักชวนกันเข้าวัดปฏิบัติศีลธรรมตามวิถีเนาะ
ทุกท่าน สาธุสาธุไปด้วยกันครับ
ไหว้พระสวดมนต์ แสวงหาสัจธรรม
ไปดูช่อฟ้ากันครับ เริ่มจะได้เวลาหรือได้เลิกแล้วครับ ไปครับ
ไม่กี่ร้อยปีเดี๋ยวเราก็พลาดจากกันไป หลวงพ่อสอนทุกวันพระ นะ เอาตอนนี้ช่องไทยรอไถ ถ่ายทำละเอียด
ช่อฟ้าเริ่มเอาเครนมาแล้วครับ
อะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับโอ้โหต้องมาดูเอง วัดหนองยาปล้องใช่ไหม
ขยันโตแล้วนะครับ สาธุสาธุครับ มันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับเพื่อนๆทุกท่าน สาธุไปด้วยกันครับช่อนี้ช่อที่สอง ช่อแรกสำเร็จไปด้วยดีช่อนี้ก็ต้องสำเร็จไปด้วยดีครับ ช่อฟ้า ได้บุญได้กุศลร่วมกันนะครับ เห็นไหม ถ่ายลายนอนภาพสวย นี่ถ่ายลายนี้ได้ นี่ถ่ายลายนอนแบบ แบบ YouTube เนี่ยมันจะ ออกมาสวย นี่ก็ได้ ขึ้นไปถึงยอดดอยแล้วนะครับ ภาพนั้น ดูสวยงามจังเลยครับ อ่า ช่อฟ้าครับ ขึ้นถึงยอดแล้วครับ
ก็ขอเจริญพ
หลวงพ่อได้แจก วัตถุมงคล พุทธคุณธรรมคุณแด่ญาติโยมที่มาร่วมบุญร่วมกุศลวันนี้ครับ นิมิตหมายที่ดีใครได้ไปเป็นสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์หรือคุ้มครองให้แคล้วคลาดเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ปลอดภัยทั้งไปและกลับสาธุสาธุสาธุ
ผ้าเหลืองนี้ไปห่มหลวงพ่อหลวงพ่อใหญ่ครับ ไปครับอนุโมทนาบุญไปด้วยกันครับ สาธุสาธุ ไปห่มผ้าหลวงพ่อใหญ่ครับ สาธุสาธุ สาธุไปห่มผ้าหลวงพ่อใหญ่ด้วยกันครับ ครับ บอกว่าสาธุครับสาธุไปด้วยกัน สาธุสาธุ สาธุไปด้วยกันครับ ไปครับ ครับรอเวลา ฝ่ายช่างกำลัง ตั้ง นั่งร้านเพื่อจะนำผ้า ผ้าเหลืองนี้ขึ้นไปครับ เราจะมาทายกันครับ ว่าทุกท่านคนไหนจะตอบถูกคนไหนตอบถูกวันนี้ โดนรางวัลแจ็คพอตแน่นอนครับ <laughs> จะขอถามอ่า พ่อหนุ่มคนแรกก่อนครับ สามารถรู้ไหมครับว่าพระที่หล่อเนี่ยเนี้ยพระที่หล่อตามตามซุ้มเนี่ยมีกี่องค์ครับ
ไม่รู้
ไม่รู้นะครับ
ตอนนี้น่าจะห้าร้อยกว่าองค์
ครับถ้าใครตอบถูกว่าพระหล่อในวัด หนองยาป้องนี้ตอบถูกนะครับ ไทยจะมีรางวัลให้ครับ มาเล่นกันครับมาทายเล่นๆกัน มีเท่าไหร่มีกี่องค์ครับ สามารถรู้ไหมครับมีกี่องค์ มีกี่องค์ครับ
มี เก้าค่ะ
เท่าไหร่นะครับ
เก้าค่ะ
เก้าองค์
เก้าลูก
ไม่พระที่หล่อ
อ๋อวันนี้เหรอคะ
ไม่หล่อทั้งหมดเนี่ยครับ
อ๋อ หกร้อย หกร้อยจำไม่ได้เท่าไหร่แต่รู้หกร้อยขึ้น
พยายามจำให้ได้เดี๋ยวจะได้รับรางวัล
พยายามจะให้ได้หกร้อยหกร้อยหกร้อยสามสิบเก้า
เอาอีกหนึ่งครั้งหนึ่ง
หกหกร้อย สี่สิบ สี่สิบสอง
ครับเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปถามผู้ที่อีกผู้หนึ่งเดี๋ยวถ้าตอบตรงกันเดี๋ยวจะมาจับฉลากรางวัล ไปครับ สวัสดีครับสามารถจะรู้ไหมว่าพระในในวัดนี้มีกี่องค์ที่หล่อหล่อทั้งหมดที่ว่าหล่อตามกำแพง
จำไม่ได้ครับ
จำได้ไหมครับบอกได้ไหม
ไม่ทราบ
ได้ไหมครับ
นี่ตอบได้
มาคณะกรรมการไม่เอาครับ คณะกรรมการไม่เอา สามารถจะบอกได้ไหมครับพระในวัดนี้ที่หล่อเนี่ยมีกี่องค์ครับ
บอกไม่ได้รู้ว่าเยอะอยู่อยู่ไกล
ตอบถูกมีรางวัลครับ
หกร้อยกว่ามั้ง
หกร้อยเท่าไหร่ครับ
จำไม่ได้แล้วหกร้อยห้าสิบกว่าเลยแหละ
จำได้เดี๋ยวมาถามใหม่ พระที่หล่อนี่มีกี่องค์ครับประมาณจำได้ไหมครับ
หกร้อยกว่า
ว่าเท่าไหร่ครับตัวเลขที่ชัดเจน
จำไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ พยายามจำให้ได้จำได้เดี๋ยวมาตอบใหม่ครับ จำได้ไหมครับมีมีกี่องค์
ไม่ได้ครับแต่หกร้อยกว่าจำไม่ได้
ว่าเท่าไหร่ครับ
เอ่อเอ่อหกร้อยหกประมาณหกร้อยสามสิบห้าองค์นี่แหละครับ
ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวถ้าตอบถูกสองสามคนเดี๋ยวมาจับฉลากกันครับ
จำไม่ได้เลย
จำไม่ได้เลยครับจำได้ไหมครับ จำได้ไหมครับว่าพระในในวัดที่หล่อนี่มีกี่องค์ครับ
หกร้อยกว่าหกร้อย
ว่าเท่าไหร่ครับตัวเลขชัดเจน
หกร้อยรู้สึกจะหกร้อยสามสิบกว่า
ว่าเท่าไหร่ครับ
สามสาม สามสิบเจ็ด
ถามเท่าไหร่นะ
สามสิบเจ็ดหรือเปล่าสามหก
สามเจ็ดโอเคครับ ถ้าตอบถูกเดี๋ยวมีคนตอบถูกหลายคนเดี๋ยวมาจับฉลากครับ
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ประมาณสามสามหกร้อยสามสิบหกหรือหกร้อยสามสิบเจ็ดนี่แหละ
สามเจ็ดโอเคครับ เท่าไหร่ครับ
วันนี้หกสามห้ากับหกสามหก
สามหก
หกสามหก
หกร้อยสามสิบหก
ใช่ครับ
ครับทุกท่านทุกคนตอบมา หกร้อยสามสิบห้าสามสิบหก สามเจ็ด ใช่ไหมครับ สามเจ็ด สามเจ็ดอ่าทางที่นี้ยังไม่รู้ครับ เมื่อกี้พี่บอกเท่าไหร่นะครับ สามสิบกว่าแต่ไม่บอกตัวเลขชัดเจน นี่บอกไปแล้วครับ บอกไปแล้วครับ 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 หกร้อยสามสิบหกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในวันนี้รวมวันนี้ด้วยนะครับรวมวันนี้ด้วย ครับเดี๋ยวจะบอกประกาศให้ฟังนะครับ ทุกท่านที่ตอบมา อ่าคะแนนทั้งทั้งหมดเนี่ย ขาดเกินนิดหน่อย ครับขาดเกินนิดหน่อย ครับนั่นออกห้าสิบเจ็ด ครับยังให้ได้คนหนึ่งห้าสิบเจ็ดครับ พอให้เฉลยยังครับ พร้อมให้เฉลยยังครับ พร้อมให้เฉลย วันนี้รวมพระที่หล่อนะครับ ครับ ครับรวมพระที่หล่อที่หล่อสามหกสามเจ็ด รวมพระที่หล่อนะครับเดี๋ยวจะบอกมาเรื่อยๆจากช่องไทยรอไถถ้าตอบถูกมีรางวัลครับ รวมเบ็ดเสร็จแล้วครับ หกร้อย สามสิบสี่องค์ครับไม่ถูก <laughs> ไม่เอาครับขอบคุณมากครับ หกร้อยสามสิบสี่องค์ครับตอบไม่ถูก รางวัลนี้คือจะยกให้ทางวัดเป็นอภัยทานครับสาธุไปด้วยกันนะครับสาธุ สาธุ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 
ทั้งหลายมาหาข้าพเจ้ามาหาข้าพเจ้ามาหาข้าพเจ้านะ เออ
สาธุสาธุ
แล้วเดี๋ยวมันจะได้ เออแล้วเดี๋ยวมันจะได้แล้วใครที่เกียเนี่ยองค์พุทธา ถือผ้า ของหลวงพ่อไว้ แล้วก็ตั้งใจไว้ ในขณะที่เราเราก็ภาวนาไว้ในใจ นะ ขอสิ่งที่ข้าพเจ้าเนี่ยเหงื่อมันตกไปนี่ตกไปตกไปตกไปเนี่ยก็ไปเหงื่อมันไปเท่าไหร่ขอซับกลับมาเท่านั้นอ่ะ เนี่ยไอ้ที่อยู่ในร่มเนี่ยไม่ได้ นางฟ้าทั้งหลาย ท่านเจ้าที่เจ้าทาง ที่รักษาณบริเวณ วัดหนองหญ้าปล้องแห่งนี้ ด้วยกายกรรมสาม ด้วยวจีกรรมสี่ ด้วยมโนกรรมสาม ต่อหน้าก็ดี รับหลังก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ขอพระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย เจ้า ครูบาอาจารย์ จงเป็น โต โพธิยา โม เร สักยา นัน
ได้นำขึ้นไปแล้วครับพระเหลือง
เอ
ได้นำขึ้นแล้วครับ
วัง วังวิชโย
ผืนใหญ่ครับ
ชยาสุจยมังคะเล
สาธุสาธุไปด้วยกันครับ
ลังเก สี ปะทวิโภ เออาวิเส เต
ขยายกว้างๆมาเลยครับขยายออกมากว้างๆครับ ขยายออกมากว้างๆครับ ขยายตัวออกไปกว้างๆครับ ขยายออกไปกว้างๆเลยครับ สาธุสาธุสาธุครับ
กกัมมังปะทา นังปะทาทินังมโนกัมมังปานิเต ปะทาทินังปะทาทินานิอัตถปะละพันตเต ปาทา เต สัมปติชามินาสัมติมุโต จะมหาเทวะสัพเพยาคาปรายันตุโส จะมหาเทว อภิลาภาภวันตุเตมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเต ยะภะอุอาติพุทธมะ อุนะโมพุทธายะวิลาทาโย วิลาโคนายังวิลาหินสา
อา สาวิลา
วิลาทาสิ
สี
วิลาทาสาวิลาอิทิโย
โย
พุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโห สัมปติทามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลิทานังวรังคันธัง วิวะเรจมหาเทรังอหังวันทามิสุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภลปัตตาปัจเจการจะยังพลังอรหันตานันตเตเตนะลักขัง